ที่ทำสถานที่ตรงนี้มันไม่ใช่ธรรมดานะถ้าจะทำได้ ถ้าคิดไม่ออกมันจะทำไม่ได้ ต่อให้มีเงินขนาดไหนมีทรัพย์เนี่ยก็ยังทำอย่างนี้ไม่ได้ เขามองไกลไม่ไม่เป็น อย่างหมอเนี่ยเริ่มจะมองออกแล้ว หมอทำไว้เนี่ยคนที่เข้ามาสวดมนต์ทุก บ่อยๆเนี่ย เข้ามาเรื่อยคนเข้าเข้าแล้วเข้าออกเนี่ยซึ่งมีโพธิสัตว์หลวงปู่ เป็นผู้ดูแลเป็นผู้สอนนะไม่ใช่ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่หลวงตานะไม่ใช่หลวงปู่นะ เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเรียนกับหลวงปู่แล้วพอเขาเข้าใจเนี่ยอย่าลืมว่า ในอนาคตเราเข้าใจเนี่ยเขาอาจจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เป็นปัจเจกหรือไม่เกิดในอนาคต ตรงเนี้ย คนเข้าเข้าออกออกเนี่ยอันนี้ส่งมันไกลไหม ไกล ยาวเลยฮะ ยาวจนสถานที่ตรงนี้ไม่มีแล้วนู่น ไม่รู้ว่าไกลไม่ไกลก็นู่นละจนตรงที่จะเสื่อมไปนู่นละ บอกไม่ได้มันไกลขนาดไหน มันกี่ร้อยกี่พันปียังไม่รู้เลย
ไกล
เพราะศาสนาพุทธมันเหลือตั้งสองพันกว่าปี
ค่ะ
ลองคิดดูดิไกลไหม
ไกลค่ะ
ไกลฮะ เป็นเป็นกระแสพลังงานคือบุญคือบารมีที่ไกลมาก ในนี้ในแนวทางของโพธิสัตว์ หลวงปู่ท่านหลวงพ่อท่านสอนเรื่อง เรื่องโพธิสัตว์นะฮะเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ท่านบอกเราเกิดมาแล้วมันต้องตาย มันต้องพิสูจน์ให้ได้แหละเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดพิสูจน์เรื่องนรกสวรรค์พิสูจน์เรื่องของกรรมให้ได้ ถ้าไม่เชื่อนะต้องพิสูจน์ท่านบอกถ้าเชื่อแล้วเนี่ยไม่ต้องพิสูจน์เลย ทำปัจจุบันไปอนาคตได้เลย อดีตไม่ต้องพูดถึงเพราะอดีตมันคือปัจจุบัน เรามาจากอดีตนะปัจจุบันนะ แต่การกระทำปัจจุบันเราเนี่ยคืออนาคต เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยโอ้ เราจะเกิดยังไงก็ได้จะเอาหน้าตายังไงก็ได้จะใหญ่ก็ได้จะรวยก็ได้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ท่านบอก นี่คือพุทธศาสตร์ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ย นักบวชหรือพระท่านสอนเรื่องการไม่เกิด ซึ่งมันไม่ใช่ง่ายในการไม่เกิดเนี่ย ไม่ง่ายนะ <laughs> ที่จะต้องตัดภพชาติเนี่ย มันต้องมีกำลังนะกำลังใจ เอาแค่สวดมนต์ให้ได้ก่อนนะถ้าสวดไม่ได้แล้วก็ไม่มีทางที่จะไปได้แล้ว เพราะสวดมนต์ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายและไม่ใช่ยากนะ เพราะเราสวดทุกครั้งเนี่ย รู้หรือเปล่าเราได้อะไร เยอะมากเลยฮะ สวดทุกครั้งในชั่วโมงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เราห่างจากกิเลสตัณหาอุปทาน ห่างจากความโกรธโลภหลง ห่างจากความไม่ดีทั้งหมดเลย ห่างจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม วจีกรรมกายกรรมห่างแน่นอน แต่มโนกรรมมีมั่ง แต่ไม่มาก มันห่างทุกครั้งที่เราสวด ถ้าเราสวดไปนานๆเข้าหลายวันหลายเดือนหลายปี มันจะเป็นยังไงล่ะ พิจารณาดีๆเราจะไม่เข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะเราสวดทุกครั้งเนี่ยบางวันมันก็เพลิน บางวันมันก็นิ่งบางวันมันก็ไปไหนไม่รู้ <laughs> ถ้าเราทำไม่เลิกอะ ตรงมันเพลินเนี่ยมันก็คิดเรื่องโลกไม่ออกแล้ว มันอยู่ที่พุทธคุณนะ การสวดมนต์กับการร้องเพลงไม่ได้ต่างกันหรอกนะ แต่การร้องเพลงเราชำนาญเรา เรามีมานานแล้วอ่ะเราบันทึกมานานแล้วหลายภพชาติแล้วล่ะนับไม่ถ้วนนะ ร้องเพลงเนี่ย มันก็เกิดความเคยชิน ใช่ไหมล่ะเออเราได้ยินเสียงเพลงมันก็มีอาการแล้วล่ะ มันเข้าถึงเพลงได้เลยนะ แต่สวดมนต์เนี่ย ถ้าเราเข้าถึงพุทธมนต์มันจะเป็นยังไงเอา เออมันจะเป็นยังไง <laughs> มันก็เหมือนร้องเพลงนะ